ไฟสวยมาก
แล้วคนนายไม่ถ่ายให้หนูอ่ะ
ที่ถ่ายยำฟัง ไฟสวย
เหรอลมแรงว่ะ
ลมแรงมากเลยอ่ะ อืมเดี๋ยวเราจะ ไปดู ดูคลื่น โอ้ตายละ ทำไมลมแรงอย่างนี้อุ้ยน้ำใสมากเลย อุ้ย อืม ดูคลื่น ไกลๆเห็นเรือ สวยมากเลยอ่ะ สะพาน มืดมาแล้ว อืม เข้าเลย เข้าแล้ว อืม น้ำน่ากลัว นี่ลมแรง อืมดูน้ำ ดูมือ เขาเรียกว่าพาต้าซน ทะเลมือ ภาษาเกาหลีก็พาต้าซน เขาจะเหมือนอุ้ม เหมือนแบก จะแบกอะไรไว้อะไรอย่างเงี้ย อืมมีนกด้วยนกนกนกบินไป ลมแรงมาก แต่สวยมากไม่ได้มาห้าหกปีแล้ว เปลี่ยนไปเยอะมากเลย คือมาเที่ยวซ้ำๆซากๆมันก็อย่างว่าเนาะ มันก็ไม่ค่อยอยากจะมาเท่าไหร่ ตอนนี้ลูกชายโตเป็นหนุ่มแล้วก็ไม่ได้มาอีกเลย ห้าหกปี ดูข้าง น้ำใสจังเลย ขนาดโทรศัพท์ยังจะปลิวเลยนะเนี่ย ลมแรงมาก ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องมาเที่ยวตรงนี้ แวะเที่ยวค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยว ถึงจะไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าก็คนเขาก็มาถ่าย กับ ทะเลมาดูความสวยงามอะไรต่างๆ ทะเลก็ทะเลทั่วไปนั่นแหละ แต่ว่ามันก็จะมีจุด เด่นจุดขายอะไรของเขาเนาะ ถ้าอากาศดีๆ ถ้าล่องเรือไปเที่ยวน่ะ คงจะสวยมากเลย คงจะโอเคกว่านี้ คนเริ่มมาแล้ว คนเริ่มเยอะแล้ว ตอนแรกคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ คนเริ่มเยอะ